สวัสดีครับ วันนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับพัดลมเนาะที่เป็นกระแสเลยแล้วก็ก็ก็อีกมุมมองของแต่ละท่านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาระบุเนาะว่าตัวไหนดีกว่าหรือไม่ดีกว่านะครับ ไม่ได้มา ชี้นำหรือว่าอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า อยากจะมา แลกเปลี่ยนเนาะพี่น้องครับ อย่างตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นล็อต ตัวนี้ไม่แรกนะครับ เป็นล็อตที่มีบาร์โค้ดเนาะ คิว อาร์ code โทษที คิว อาร์ code นะครับ ล็อตนี้นี่มีนะพี่น้องครับมีนะ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงว่า สิ่งที่เห็นในล็อตนี้คืออะไรครับ ก็คือลายน้ำเห็นไหมครับ นี่คือลายน้ำเนาะลายน้ำสีขาวตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับ ส่วนตัวสีดำนะครับ ตัวนี้สีดำจะมีลายน้ำเพิ่มมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่หัวเขาก็จะมีตัวลายน้ำ ที่เป็นลายของพัดลมนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ไม่ต้องถามผมนะครับว่าตัวไหน ดีไม่ดีแท้ไม่แท้จริงไม่จริงอะไรประมาณนี้ไม่ต้องถามนะครับ เพราะว่าผมมารีวิวเพื่อให้เห็นความแตกต่างในเรื่องของอีกอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ อีกมุมมองหนึ่งนะครับ ที่เป็นมุมมองทางช่างนะครับ อันนี้สีชมพูนะครับ รุ่นล็อตแรกๆเลยนะครับ อันนี้จะไม่มีอะไรนะจะไม่มีลายน้ำนะครับนี่อันนี้ไม่มีนะ นี่ลายพัดลมลายที่เขาทำไว้ก็ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นเปล่าๆเลยเนาะ ความแตกต่างของตัวนี้รุ่นรุ่นล็อตก็จะเป็นเรื่องหูเนาะหูที่เป็นสีขาวกับหูที่มา เรียบๆนะครับ เรียบๆมามาพร้อมสีของตัวเนาะนี่เห็นไหม หูก็จะเรียบๆมาตามสีของตัวนั่นแหละครับ แล้วอีกตัวนี้รุ่นนี้มีไหมจริงๆรุ่นนี้มีนะรุ่นรุ่น รุ่น แรกๆเลยนะครับ มีสีดำตัวนี้เห็นไหมครับนี่มีนะครับ มีลายน้ำลายพัดลมนะครับ ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องกระแสนะครับพี่น้องครับนี่นี่นี่ มาตามมากันเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ช่องที่หนึ่งผมจะเสียบกับ พัดลมตัวนี้นะครับ ตัวสีขาวนะครับ สังเกตไหมครับ ตัวที่หนึ่งชาร์จ ชาร์จกระแสไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับหนึ่ง ศูนย์จุดสามแปดนะ ห้าจุดสอง โวลต์เนาะ โอเคนะครับ ศูนย์จุดสามแปด ทีนี้ถ้าเราเปิด speed หนึ่ง ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า มันจะมีความเคลื่อนไหวของกระแสนั่นนั่นแสดงว่า กระแสถูกใช้งานนะครับ speed สอง ศูนย์จุดเก้า นะครับ แสดงว่ามีการใช้งานจาก จากสายชาร์จนะครับ ดึงไฟจากสายชาร์จไปใช้งานนะครับ เห็นไหมครับ นะเห็นไหมครับมีการดึงไฟ จากสายชาร์จไปใช้งานนั่นแสดงว่า ชาร์จไปด้วยเปิดไปด้วยได้นะครับรุ่นนี้เนาะในมุมมองช่างนะ เพราะมีการ เคลื่อนเคลื่อนไหวเกิดกระแสขึ้นนะครับ speed สามนะครับ ใช้งานจาก นึกออกไหมครับ ใช้งานจากตัว แบตเตอรี่ใช้งานจากแท่นชาร์จไปพร้อมกันนะครับโอเคเนาะจึงเกิดกระแสขึ้นมานะครับ โอเคนะอันนี้มุมมองช่างนะครับประมาณนี้ ส่วนไฟตัวนี้ตามคู่มือเขาจะเขียนว่าเมื่อเต็มแล้วดับนะครับซึ่งผมทดสอบแล้วเต็มระดับจริงนะครับ ตัวที่สองที่เป็นลายน้ำเฉพาะเออลายน้ำตัวนี้แล้วก็ลายน้ำที่เกิดขึ้นกับที่ใต้คางเนาะใช้คำว่าลายน้ำตรงนี้แล้วกันเนาะ มาดูตัวที่สองด้วยกันนะครับ ดูตัวเลขนะครับมันจะมีบอกกับพี่บอกอยู่หนึ่ง สองนะครับ นี่ตัวสองผมชาร์จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่สอง นะบาทสองก็คือหนึ่ง ศูนย์จุดเก้าอ๋อมันมันเปิดอยู่เนาะ ผมปิดก่อนนะครับ เอาอย่างนี้เพื่อให้เห็นชัดเนาะผมจะเอา เอาออกก่อนตัวที่ test แล้วเอาออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเสียบพร้อมกันนะครับ ตัวที่สองก็คือ ศูนย์จุดสามแปด นะครับเห็นไหมครับ ชาร์จอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด นะครับอันนี้ไฟติด ห้าจุดสอง โวลต์นะครับสังเกตนะครับ เปิดสวิตช์ speed หนึ่งนะครับ ศูนย์จุดสี่แปด แล้วก็มีสลับกับ ศูนย์จุดหก speed สองมี ศูนย์จุดเจ็ด สลับกับ ศูนย์จุดแปด นะครับ เนาะ speed สาม มีสลับ ศูนย์จุด เก้า กับ หนึ่งจุดสาม นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีการดึงกระแสจาก ตัวแท่นชาร์จนะครับแล้วก็ ตัว ตัวมันเองเนาะพอเราปิดนะครับมันก็จะ มีกระแสวิ่งอยู่แค่ ศูนย์จุดสาม ก็คือสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อ่ะอันนี้ผมทำให้เห็นเฉยๆนะครับอ่าจะไม่สรุปอะไรให้นะครับเพราะว่า ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวสรุปนะเอามาให้เห็นความแตกต่างนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับอ่ะผมจะถอดนะ ถอดออกแล้วครับ ทีนี้ มาตัวที่สามต่อไปนะครับ ตัวที่สาม จะมาดูตัวสีชมพูแล้วกันครับ สีชมพูตัวนี้เป็นน่าจะเป็น original ครับก็คือรุ่นแรกๆเลยนะครับ รุ่นแรกๆเลยนะครับตัวนี้ นี่สายนี้นะครับช่องที่สามนะครับ พอผมเสียบชาร์จไฟก็จะติดนะครับ เห็นไหมครับอยู่ช่องที่สามเนาะ ศูนย์จุดสองเก้า ศูนย์จุดสองเก้า แอมป์ก็คือ สองร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ อ่า ปิดก่อนครับ อ่า ปิดแล้วนะครับ ปิดแล้ว ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็เปิด speed หนึ่งนะครับ ทีนี้สายนี้อาจจะยาวไปนิดหนึ่ง ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ speed สอง ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ speed สาม ก็ ศูนย์จุดสองเก้า ครับ อ่า ตัวนี้แสดงว่าตัวนี้เขาออกแบบมาคนละอย่างนะ นั่นหมายความว่า เอ่อ ตัวชาร์จเนาะ มันทำงานนะครับ นึกออกไหมครับ ทำงานไปพร้อมกับการชาร์จ แต่นะครับ ระบบการทำงานจะผ่านแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ นึกออกเนาะ ผ่านแบตเตอรี่อย่างเดียว เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ดึงไฟจากสายชาร์จเข้ามานะครับ ไม่ได้ดึงไฟจากสายชาร์จเข้ามา ในมุมมองช่างผมก็มองว่าตัวเนี้ยเวลาเราชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ มันทำงานนะครับ ขณะชาร์จทำงานนะครับ ก็คือมีกระแสนี่ ถ้าผมถอดออก เห็นไหม ไม่มี ไม่มีกระแสนะครับ แต่ถ้าผมเสียบเข้าไปเมื่อไหร่ ปุ๊บ เดี๋ยวนะ มือผมไปโดนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ปิดก่อน อ่ะ สมมติอยู่ speed สามแล้วกัน speed สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม เมื่อกี้เนาะ มันอยู่ speed สามเนาะ หนึ่ง สอง สาม เสียบชาร์จ อ่ะ ถ้ามือไม่โดนมันก็ไม่ดับหรอก อ่ะ ประมาณนี้ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ เห็นไหมครับ ว่าตัวเนี้ยมันชาร์จไปด้วย แต่เวลาเราเปิดพัดลมนะครับ นี่ปิด ศูนย์จุดสามสอง เปิด speed หนึ่งก็ ศูนย์จุดสามสอง speed สองก็ ศูนย์จุดสามสอง speed สามก็ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ แต่ชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ ชาร์จ เพราะตัว indicator และ level มันทำงานอยู่ แล้วก็อยู่ในสถานะชาร์จ ถ้าเราถอดมันก็เป็นศูนย์เนาะ นั่นหมายความว่าเวลาเราเปิดพัดลมตัวเนี้ย มันจะไม่มีส่วนที่เป็น เอ ซี นะครับ ที่เป็นชุดชาร์จเข้าไปเข้ามาทำงานร่วมกับมอเตอร์ แต่จะเป็นชุดควบคุมก็คือชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ ควบคุมวงจรนะครับ speed หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกข้อแตกต่างเนาะ ก็ในมุมมองผมตัวนี้ก็จะน่าจะเบากว่านะ ลมน่าจะเบากว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะได้รับไฟเฉพาะจากแบตเตอรี่นะครับ ไม่ได้รับไฟในอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าดีไหม อันนี้ขออนุญาตไม่ตอบนะครับ ทำให้เห็นความแตกต่างเฉยๆนะครับ โอเคตัวที่
อันนี้ให้หนูเป็นนันดำ
โอเคตัวที่สามนะครับนี่ ตัวที่สามตอนที่ผมเสียบเห็นไหมครับ เอาปิดไว้ก่อนนะครับปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดเสร็จแล้วก็เสียบชาร์จขณะชาร์จอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง นะครับ ทีนี้ speed หนึ่ง ก็ยังเป็น ศูนย์จุดสามสอง นะครับ speed สอง ก็ยังเป็น ศูนย์จุดสามสอง นะครับ speed สาม ก็ยังเป็น ศูนย์จุดสามสอง นั่นหมายความว่า ชุดนี้ ตัวชาร์จนะครับไม่ได้วิ่งผ่านเข้าไปหามอเตอร์โดยตรงนะครับมอเตอร์ทำงานด้วยแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะชาร์จไปด้วยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็ทำงานไปด้วยชาร์จไปด้วยแต่ว่า ไฟส่วนหนึ่งไม่ได้วิ่งเข้าไปหามอเตอร์เพื่อที่จะเพิ่มพลังหรืออะไรนะครับก็จะวิ่งทางเดียวเนาะ ตัวนี้ก็ไม่ไม่ไม่มีความเห็นในด้าน ช่างนะครับแต่ว่าก็ให้เห็นความแตกต่างของแต่ละล็อตนะครับว่า มีความแตกต่างกันนั่นแสดงว่าล็อต สีชมพูกับสีดำตัวนี้นะครับที่เป็น ตัวเนี้ย จะ ที่มีใบพัดตัวเดียวเนี่ยครับจะเป็นล็อตเดียวกันนะครับซึ่งออกแบบมาคล้ายๆกันเนาะ มีชุดวงจรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนๆกันนะครับทำงานนะครับ ส่วน ในการ test ด้วยระบบอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอีกอีกระบบหนึ่งนะครับ ก็ติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้เห็นความแตกต่างนะครับของล็อตที่หนึ่งกับล็อตที่สองนะครับมีความแตกต่างเนาะ นึกออกนะครับเนาะอันนี้ ล็อตที่สี่ผมเสียไว้นะครับ ตัวที่สี่อ่ะไล่กลับตัวที่สาม อันนี้ตัวสามเนาะ อันนี้ตัวสี่เอาเอาสายนี้แล้วกันครับจะได้ไม่งงนะครับ ตัวสาม เดี๋ยวปิดหนึ่งสองสาม นะครับเสียบ ชาร์จนะครับ อ๋อถ้าถ้าถ้าเสียบแรงก็จะติดนะ เมื่อกี้มือก็ไม่โดนนะแต่มันก็ติดนะครับ ชาร์จหนึ่งสองเนาะโอเคนะครับ สามสี่อันนี้สองอันนี้สีดำสอง นะครับสีขาวหนึ่ง โอเคนะครับอันนี้ล็อตล่าล็อตใหม่กว่านะอันนี้ล็อตเก่านะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกระแสนะครับ ถ้าดูจาก ตัว เดี๋ยวนะครับตัวแท่นชาร์จนะครับ จากตัวแท่นชาร์จหนึ่งกับสองเห็นไหมครับ ตอนนี้หนึ่ง หนึ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด นะครับหนึ่งก็คือตัวสีขาวนะครับอ่ะสลับตำแหน่งนิดนึง ขาวดำนะครับ หนึ่ง สองก็คือสีดำ สามจุดศูนย์จุดสามสอง เนาะ ต่อมานะครับ สาม ตัวสีชมพู สี่ ตัวสีดำนะครับ นะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์จุดสามแปด นะครับ สอง ศูนย์จุดสามห้า ก็คือสองตัวนี้จะทำงานจะชาร์จเหมือนกันนะชาร์จ กระแสยิ่งเยอะ การชาร์จก็ยิ่งเร็วถูกไหมครับ สาม ศูนย์จุดสาม สาม ศูนย์จุดสาม สี่ ศูนย์จุดสองเก้า นะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นเนาะสิ่งที่เราเห็นก็คือการทำงานเห็นไหมครับการทำงานตัวสีขาวตัวสีดำสองคู่เนี้ย จะดึงไฟจากชุดชาร์จเข้าไป เข้าไปทำงานกับมอเตอร์ด้วย ส่วนสีชมพูกับสีดำนะครับจะไม่มีนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะ test indicator อื่นนะครับในการทดสอบ เพื่อดูความแตกต่างครับ